สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและอุณหภูมิของแก๊สนะครับ ก็ครั้งที่แล้วนะครับเราเรียนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรกับความดันนะครับ ถ้าหากว่า ความดันเราลดความดัน มันก็จะต้องทำให้ปริมาตรก็จะเพิ่มขึ้น หรือถ้าหากว่าเราเพิ่มความดันปริมาตรก็จะลดลง ซึ่งการที่เขาเป็นการที่เพิ่มตัวหนึ่งส่งผลต่อการทำให้อีกตัวหนึ่งมันลดนะครับ จะเรียกว่าเป็นการแปรผกผัน สำหรับวันนี้เราจะดูแค่ ความดันขอโทษครับปริมาตรแล้วก็อุณหภูมิ 2 ตัวนี้นะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ครั้งนี้นะครับ ก็คืออธิบายความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรกับ อุณหภูมินะครับของแก๊สโดยใช้ความสัมพันธ์ตามกฎของชาร์ลนะครับ อันที่2ก็คือเราสามารถที่จะคำนวณปริมาตรหรืออุณหภูมิของแก๊สโดยใช้กฎของชาร์ลนะครับ มี2อย่างอธิบายกับคำนวณแค่นี้แหละ
ต่อ 1 จุ่มปากขวดลงในสารละลายน้ำยาล้างจาน แล้ววางบนน้ำร้อนอุณหภูมิประมาณ 60 องศาเซลเซียสค่ะ สังเกตฟิล์มบางที่ปากขวดนะคะ จุ่มปากขวดลงในสารละลายน้ำยาล้างจาน แล้ววางบนน้ำผสมน้ำแข็ง สังเกตฟิล์มบางที่ปากขวดนะคะ
หลังจากที่ทำการทดลองนะครับ ทุกคนก็จะเห็นเลยว่า เมื่อตอนที่เราครับเอา ครูขอยกตัวอย่างว่าเป็นขวดน้ำเนาะเหมือนครั้งที่แล้วเนาะ มองไอ้ตัวนี้มันขวดน้ำเนาะแล้วครูเอาไปจุ่มลงไปที่ ไอ้ของเหลวพวกน้ำยาล้างจานนะครับ ฟิล์มก็จะมาเคลือบไว้เหมือนกับว่าปริมาตรของแก๊สตัวนี้ครับ โอเคมันคงที่แล้วนะ ตอนนี้มันคงที่แล้วนะแต่พอครูเอา เอาทำให้ความร้อนกับขวดแก้ขวดน้ำนี้ครับครูก็จะเห็นเลยว่าฟิล์มตัวนี้ครับมันความกระเพื่อมขึ้น นั่นก็แปลว่าปริมาตรของแก๊สเขาเพิ่มขึ้น แต่ถ้าหากว่าขวดน้ำตัวนี้ครับได้รับความเย็น หนูจะเห็นเลยว่าฟิล์มตัวนี้มันจะ ลดต่ำลง นั่นก็แปลว่าแก๊สตัวนี้หดตัวลงหรือว่าปริมาตรเขาลดลงนะครับ จะเห็นว่าพอเรา เพิ่มความดัน ขอโทษครับ พอเราเพิ่มอุณหภูมิปริมาตรของแก๊สในนี้ก็จะเพิ่มขึ้น พอเรา ลดอุณหภูมิปริมาตรของ แก๊สในขวดก็จะลดลงนะครับ ซึ่งการทดลองของเขานะครับ ก็จะสอดคล้องกับ สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งนะครับ ได้ทำการทดลองไปก็คือชาร์ลอเล็กซานเดอร์ซีซ่าชาร์ลส์นะครับ แค่ฟังจากชื่อก็ต้องทราบใช่ไหมว่าเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสนะครับ ซึ่ง การทดลองของเขานะครับ ก็ได้รับการยืนยันอีกครั้งหนึ่งโดย นักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าเกลุแซกครับ ทีนี้ถ้าหากว่าที่เราสรุปกันเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้น ปริมาตรเพิ่มขึ้น อุณหภูมิลดลง ปริมาตรลดลง ถ้าหากว่าเราเอาข้อมูล ถ้าหากว่าเราพอตกราฟเยอะขึ้นนะครับ ทำการทดลองซ้ำๆในหลายๆค่านะ ก็คือวัดทุกอุณหภูมิเลย แล้วก็วัด แล้วก็ดูปริมาตรมันเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มาพอตกราฟนะครับ จะพบว่า เราจะไม่สามารถวัด เราจะวัดปริมาตรออกมาเป็นศูนย์ได้นะครับ เมื่ออุณหภูมินะครับ มันกลายเป็นลบ273องศาเซลเซียสนะครับ ตรงนี้แปลว่าเมื่อลบ273องศาเซลเซียสนะครับ แก๊สจะมีปริมาตรเท่ากับ0นะครับ ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับที่เราเรียกว่าศูนย์สัมบูรณ์ ซึ่งเคลวินอธิบายคำนี้ไว้แล้วว่าศูนย์สัมบูรณ์ก็คือปริมาตรของแก๊สเป็นศูนย์นะครับ ที่อุณหภูมิลบ273องศาเซลเซียสนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมีค่าองศา เราก็เลยมีค่าเรียกอุณหภูมิอีกทีนึงว่าเคลวินนะ เมื่อเป็นเคลวินจะไม่มีองศานะครับ ไม่มีการเรียกว่าองศาเคลวินนะ ถ้าหากแล้วก่อนแล้วตอนที่เราจะมาใช้นะครับ ปกตินะเราจะมีการแปลงค่าแปลงหน่วยขององศาเซลเซียสไปเป็นเคลวินนะครับ เราจะเอาองศาเซลเซียสไปบวกกับ273นะ เราจะเอาองศาเซลเซียสไปบวก273จะได้อุณหภูมิออกมาเป็นเคลวินนะครับ ทีนี้พอเราพบว่า ปริมาตรกับอุณหภูมิครับเขาแปรผันกัน แล้วก็จะได้สูตรของชาร์ลว่า V1 ส่วน T1 เท่ากับ V2 ส่วน T2 ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการแปรผัน ถ้าเป็นการแปรผัน แล้วก็จะจับตัวแปรมาหารกัน แต่บทกฎของบอยล์ครับ มันเป็นการแปรผกผัน ก็จะเอามาคูณกันเลย เป็น P1 V1 เท่ากับ P2 V2 อันนี้เป็น ปริมาตร 1 หารด้วยอุณหภูมิ 1 เท่ากับปริมาตร 2 หารด้วยอุณหภูมิ 2 นะครับ เมื่อความดันกับอุณหภูมิ เมื่อความดันกับจำนวนโมลคงที่ มาลองทำโจทย์กันเลย แก๊สบรรจุในกระบอกสูบที่ 25 องศาเซลเซียส ความดัน 0.980 atm เมื่อให้ความร้อนแก่กระบอกสูบ ลูกสูบจะขยายตัวจาก 1 ลิตร เป็น 2 ลิตร ถ้าให้ความดันคงที่อยากทราบอุณหภูมิสุดท้ายควรมีค่าเท่าใด ไปดูก่อนนะ เขาบอกว่าให้อะไรคงที่นะ ให้ความดันคงที่เนาะ แปลว่าตอนแรกนะครับ อุณหภูมิมันก็ T1 นะ คือ 25 แต่หนูต้องแปลให้มันเป็นเคลวินก่อนจะใช้สูตรนะ 25 ไปบวก 273 ก่อนจะได้มาเป็น T1 นะครับ แล้วก็ปริมาตร V1 ก็คือ 1 ลิตร V2 ก็คือ 2 ลิตร เขาอยากจะทราบอุณหภูมิสุดท้าย ก็ติด T2 ไว้นะครับ พอเราได้ V1 ส่วน T1 เท่ากับ V2 ส่วน T2 เราก็จับแทนค่า ก็ได้เป็น 1.00 ลิตร หารด้วย 25 บวก 273 หน่วยจะเป็นเคลวินนะ เท่ากับ 2.00 ลิตร หารด้วย T2 จากนั้นเราก็ย้ายฝั่งนะครับ เอา T2 ขึ้นมาข้างบน แล้วหนูก็จับ 25 บวก 273 ก็เป็น 298 ขึ้นไปคูณกับ 2.0 ลิตรนะครับ หารด้วย 1 ลิตรนะครับ หน่วยลิตรกับลิตรจะตัดกัน แล้วค่าที่ออกมาอยู่ในหน่วยของ K K คือเคลวินนะ ไม่ใช่กิโลนะ ได้เท่ากับ 596 เคลวินครับ ข้อที่ 2 ครูจะบรรจุลูกโป่งด้วยแก๊ส บรรจุลูกโป่งด้วยแก๊สด้วยปริมาณ 1 บรรจุลูกโป่งบรรจุด้วยแก๊สปริมาณ 1 และมีความดันค่า 1 ที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส มีปริมาตรเท่ากับ 2 ลิตร เมื่อนำลูกโป่งออกไปภายนอก ซึ่งอุณหภูมิต่ำมากๆ คือ -20 ถ้าให้ความดันของแก๊สในลูกโป่งมีค่าคงที่ อยากทราบว่าปริมาตรของลูกโป่งจะมีค่าเท่าใดโอเค 25 องศาเซลเซียสก็คือ T1 แต่ว่าเรายังใช้ไม่ได้ เราต้องแปลให้เป็นเคลวินก่อน ก็ไปบวกกับ 273 เคลวินนะครับ V1 ก็คือ 2 ลิตร โอเค ส่วน T2 ก็คือ -20 บวก 273 เคลวิน เราจะหา V2 นะครับ แทนค่าจากสูตร V1 ส่วน T1 เท่ากับ V2 ส่วน T2 นะครับ แทนค่าเป็น 2 ลิตรหาร 298 เคลวิน เท่ากับ V2 หารด้วย -20 บวก 273 เคลวินนะ -20 บวก 273 เคลวิน ก็ได้เป็น 253 เคลวินเนาะ จากนั้นหนูก็เอา 253 ขึ้นไปคูณกับ 2 ลิตรซะ จะได้ออกมาว่า V2 เท่ากับ 1.70 ลิตรครับ ทีนี้เราก็จะมาสรุปกัน อันนี้เมื่อความดัน ขอโทษ เมื่อปริมาตรกับอุณหภูมินะ เราดู 2 ตัวนี้นะ ถ้าอุณหภูมิเพิ่ม ปริมาตรก็เพิ่ม ถ้าอุณหภูมิลด ปริมาตรก็ลด เขาเรียกว่าเป็นการแปรผกแปรเป็นการแปรผันกัน กฎที่มีชื่อว่าก็จะเรียกว่ากฎของชาร์ลนะ แล้วก็เขียนได้เป็นความสัมพันธ์ว่า V1 ส่วน T1 เท่ากับ V2 ส่วน T2 โอเค จบแล้ว ขอบคุณครับ